แล้วจะมีแฟนทำไม ให้ชีวิตวุ่นวาย
พุทโธพุทธังอากาจิงอากาจังทำเป็นพูดดี ผู้หญิงโสดไม่ว่าที่ไหนไหนไม่รู้จะโทษใครอ้างแบบนี้ทุกที
สวัสดีทุกคนวันนี้มาฟักไข่เจ็ดร้อยห้าสิบอีกแล้วนะ คือตอนนี้เราจะเร่งมือหน่อยเพราะ มันหนัก น้องก็อยากจะไปอะไรนะ น้ำตกไอน์สไตน์เอ้ยไม่ใช่ดิน้ำตกไอน์สไตน์ โอเคเราไปเลยนะครับ <coughs> ไอไอไอ พาเราไปเลยคือเราจะเร่งมือนะ เดี๋ยวมันจะเสียเวลาแต่ทุกคน
เอ้ย
ไปเลย
หึงหึงโอ้ยมึงไม่รู้อะไรนี่กูจะเจอเอง
โอ้ยกำลังพักเสียงอยู่
จงให้แก
โอ้ยเสีย
ไอ้ดานึกกะ
ตื่นกัน
ขอโทษ
เรา
Sign and number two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  number
ไปเฟิร์นก็มา โอเค มาถึงและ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 
Sign and number two
อันนี้ก็ร้องเพลงดับเบิลทูอยู่ดับเบิลทู
number three
อุ้ยนึกว่ามันจะตกเขาปะ
ฉันงานคุยก็ได้
ไปติดต่อ
ดูดูแผนที่
เออทุกคนวิอยากรู้จังว่าได้ตัวอะไร
ฉันเป็นแค่คนคุยก็ได้แต่เธอเปิดใจให้ฉันหน่อย
โอ้ย โอเคทุกคนน้องก็อยากอาบน้ำเดี๋ยวเราพาน้องไปอาบน้ำกันเลย
เออเออ เออ เออ
มาใช่ไหม รู้สึกดีว่ะ
เขา
ตัดภาพมาที่กูเสียงไปกับ โอเคมาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไร ตัวอะไรตัวอะไร เพลงก็มานะเป็นกำลังใจ
นี่
อุ้ยเห็นตรงนี้ก็ว้าว
เพลงก็มา
อุ้ยดิจิทัลลี่อุ้ยอุ้ยอันนี้คือครั้งแรกที่กูฟังไอ
ปาพาน้องอาบน้ำ
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ฟักไข่เจ็ดร้อยห้าสิบแล้วได้ตัวดีๆเนี่ย epic เลย โอ้ย โชคดีว่ะโอ้โหเอ้ย
เพลงจบเร็วจัง
ได้เป็นอินซี epic คือ epic คือระดับสูง
โอเคพาน้องไปสนามเด็กเล่น
epic ว่ะ โอเคทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เออ กดไลค์กด subscribe บาย